เราจะเอาเสื้อไปแจกครับทีมงานของเรากันนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามนะอดบอกเลยอดติดตาม TikTok พี่เต็กหรือยัง จะมึกนึกอะไรอ่ะนึกอะไรโอ้โหนี่กูอยากจะให้ดีไหมเนี่ยกูลงเพจลงเฟซตั้งเยอะแยะไม่มีใครกดติดตามกูลงเพจลงเฟซตั้งเยอะแยะไม่มีใครกดติดตามทุกคนครับเราจะเอาเสื้อไปแจกครับทีมงานของเรากันนะครับเสื้อเนี่ยสวยมากทุกคนวันนี้เราทำเสื้อแบบรุ่นใหม่มานี่สวยกว่าตัวเดิมอีกนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเป็นไงบ้างได้ไหมขายราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ครับเดี๋ยวจะติดตะกร้าไว้ใน TikTok แต่ว่าจำนวนเรามีไม่เยอะนะมีแค่ร้อยกว่าตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่ละไซส์แยกอีกเดี๋ยวจะทำราคาส่วนลดให้ด้วยจะเหลือสามร้อยเก้าสิบใครที่อยากสนับสนุนนะครับอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้น้องหมามีสุขฟาร์มผืนป่ากิษณายองไปนะครับก็กดตะกร้าได้เลยดีมากซักไม่จางเพราะว่าเป็นแบบสกรีนลงไปทั้งตัวนะครับเป็นแบบยิงเลเซอร์นี่เดี๋ยวเราไปแจกเลยครับไปดูว่าไซส์อะไรถ้าใครยังไม่ติดตามนะอดบอกเลยอด เสื้อไซส์เด็กก็มีมาเรามาดูไซส์ยี่สิบแปดกันของเด็กนะครับนี่ เป็นไงไปใส่กับคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เฮ้ยน่ารักกันเนี่ยเป็นไงข้างหน้าครับนี่ข้างหลังทุกคนช่วยกันปลูกป่านะครับเพื่อโลกของเรานี่ดูเสื้อรุ่นเก่ามาดูดูเสื้อรุ่นเก่าครับน้องไมค์
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องไม้นะคะ
นี่เสื้อรุ่นเก่านะครับสีดำ
สีดำขับผิวด้วยนะคะ
น้องไมค์กดติดตามพี่เต็กหรือยังเอามาโชว์เร็ว
กดติดตามแล้ว
ถ้าไม่กดติดตามอดเสื้อนะนี่โอเคครับน้องไมค์เอาไปเลย
ติดตามกันเยอะๆนะคะ ถ้าอยากได้เอามาที่มีสุขฟาร์มนะคะ เผื่อเจอพี่เต็กนะคะ กดติดตามรอเลย
น่า ได้แล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วย <laughs> สี่ตัวครับวันนี้คาเฟ่น้องมาสี่คน โอเคครับเราเจอแล้วน้องสองคนสวัสดีครับมาเร็วน้องสองคนนี่น้องแบมแบมกับน้องปะปายครับน้องแบมกับน้องปะปายกดติดตามเพจพี่เต็กมีสุขฟาร์มยัง กดยังไหนขอดูหน่อยแล้วเอามาโชว์หน่อยแล้วนี่อ่าไหนโชว์พร้อมกันอ้าวโอเคอ่าน้องปายใส่ไซส์อะไรครับ ไซส์ L นะไซส์อะไรครับ อ่านี่เลยครับ
ติดตามด้วยนะคะ
ไปต่อมาแล้วนี่มาเจอทีมคาเฟ่ของเราครับน้องอาร์มกับน้องตองน้องอาร์มน้องตองกดติดตาม TikTok พี่เต็กก็ยัง จะมึกนึกอะไรอ่ะนึกอะไรไปเอามาดูเร็วเดี๋ยวนี้เร็ว
T H
เต็กภาษาไทยโว้ย โอ้โหนี่กูอยากจะให้ดีไหมเนี่ยดูนี่ยังไม่ติดตามดูนี่ก็ยังไง
ไม่ให้เขาดูไงว่าถ้ายังไม่ติดตามมันเป็นไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ตายแล้ว
อันนี้ติดตามแล้วนะคะ
ทีมไง
นี่ติดตามแล้วนะคะ
อ่าติดตามแจกเสื้อครับน้ำตาจะไหลกูลงเพจลงเฟซตั้งเยอะแยะไม่มีใครกดติดตามเอายังไงฝากด้วยฝาก
ฝากพี่เต็กด้วยนะคะ
ฝากติดตามพี่เต็กด้วยนะคะใน TikTok
หน้าใหม่ค่ะ หน้าใหม่ แต่ว่าแก่นิดนึง
พี่เกียร์ใส่เสื้อไซส์อะไรพี่เกียร์สอง เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมครับ เฮ้ยโอ้โหพี่เกียร์กดติดตามอยู่แล้วน่ารักมาก ดูดิโอเคพี่เกียร์กดติดตามอ่าพี่เกียร์รับเสื้อเลยครับใช่ครับ
ฝากติดตามเด็กมีสุขฟาร์มด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่เกียร์ครับสวัสดีครับพี่โจใส่ไซส์อะไรครับ
สี่ เอ็กซ์ แอลค่ะ
สี่ เอ็กซ์แอล เหรอสี่หรือห้า
นี่สี่ก่อน
อ่ะลองลองลองเอาแกะดูดิได้ไหมได้กดติดตามเต็กมีสุขฟาร์มหรือยัง
กดแล้วค่ะ
กดแล้วนะครับไหนขอดูเร็วเร็วนี่ นี่กำลังติดตามอยู่ครับทุกคน
ติดตามค่ะ
นี่ครับ
ติดตามมาแรกเลย
ติดตามแล้วโอ้โหตั้งแต่วันแรกเลยอือนี่ครับนี่ครับทุกคน
ฝากติดตามคุณเต็กด้วยนะคะ หนึ่งในระยองค่ะ
ได้รับเสื้อไปแล้วครับ นี่ให้แล้วนะครับ ทุกคนกดติดตามไว้นะครับ ถ้าเจอผมที่ไหนทักเลยครับ เผื่อได้อะไรดีๆ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เต็กมีสุขฟาร์มระยองครับ